เจ๊เอ๋เหลืออด เล่นเกมยุบสภา ขู่มีคลิปแฉแหลก นางเจ๊เอ๋เธอออกมาปะทะทางวาจากับนักการเมืองแบบไม่มียั้ง เมื่อเห็นว่าชายแดนกำลังสั่นคลอน แต่ฝ่ายการเมืองกลับมัวแต่เล่นเกมยุบสภา เหมือนอนาคตประเทศเป็นเพียงเหรียญพนันโต๊ะใหญ่
ใช่ มันเหมือนคนในเมืองกำลังทะเลาะแย่งเก้าอี้กัน แต่ข้างนอกนั้นมีทหารที่ต้องเฝ้าชายแดนโดยใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน ขณะที่เสียงปืนและการเฝ้าระวังมันไม่เคยหยุดลงแม้แต่วินาทีเดียว เจ๊เอ๋ถึงได้พูดอย่างเจ็บแสบว่า ถ้ามัวแต่แย่งอำนาจกันอยู่แบบนี้ คนที่แนวหน้าอาจต้องเสี่ยงตายโดยไม่มีใครเหลียวแล
และอย่าลืมว่าเธอไม่ใช่แค่พูดตามอารมณ์ แต่พูดเพราะมีข้อมูลแน่น ๆ จากพื้นที่ เธอบอกว่าทหารหลายหน่วยเริ่มเหนื่อยล้า เครื่องมือไม่พอ กำลังสนับสนุนล่าช้า แต่ในกรุงเทพกลับมีแต่ข่าวลือยุบสภา ว่าฝ่ายไหนกำลังดีล ฝ่ายไหนกำลังปั่นกระแส เจ๊เอ๋เลยประกาศเสียงดังว่า ถ้าการเมืองยังไม่หยุด เธอจะมีเรื่องแฉแหลกออกมาให้สังคมสะเทือน
แล้วเธอก็ย้ำด้วยนะว่า เธอไม่ได้กลัวว่าจะถูกโจมตีกลับ เพราะเธอถือไพ่ข้อมูลในมือมากพอจะสั่นคลอนเก้าอี้นักการเมืองหลายคน ฟังดูแล้วก็รู้เลยว่าครั้งนี้เธอไม่ได้ออกมาพูดเล่นๆ แต่พร้อมชนจริง พร้อมเปิดศึกบนเวทีการเมืองที่หลายคนกลัวจะพังกันเป็นโดมิโน
ประเด็นสำคัญคือการเมืองตอนนี้มันเข้าใกล้ภาวะอัมพาต เพราะทุกฝ่ายรอผลว่ามีการยุบสภาหรือไม่ โครงการสนับสนุนหลายอย่างชะงัก งบสำหรับกำลังพลชายแดนก็ถูกแขวนไว้ในอากาศ แต่คนที่ต้องเสี่ยงกลับเป็นทหารที่ต้องอยู่ในสภาพการตึงเครียด ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีเหตุฉุกเฉินขึ้นอีกครั้ง
แล้วลองคิดดูสิ ถ้าคุณเป็นทหารที่เฝ้าชายแดนอยู่ทุกคืน คุณคงถามตัวเองเหมือนกันว่า ที่นักการเมืองทะเลาะกันนั้นน่ะ มันสำคัญกว่าความปลอดภัยของพวกเราจริงเหรอ เสียงแบบนี้แหละที่ทำให้เจ๊เอ๋ลุกขึ้นมาปะทะ เพราะเธอเห็นความเจ็บ ความเหนื่อย และความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกวัน
และนั่นทำให้ประชาชนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า ตกลงแล้วใครกันแน่ที่ควรรับผิดชอบ เมื่อชายแดนเริ่มร้อนแรง แต่ฝ่ายการเมืองยังวุ่นวายอยู่กับเกมอำนาจ คนทั่วไปอาจไม่รู้รายละเอียดในพื้นที่ แต่ทุกคนสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่เวลามาเล่นเกมกันแบบนี้
แต่สิ่งที่เพิ่มไฟดราม่าขึ้นไปอีกคือคำขู่ของเจ๊เอ๋ว่าเธอจะเปิดโปงข้อมูลวงในถ้าหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้น เธอบอกว่าเรื่องที่เธอรู้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และถ้าหลุดออกมาอาจทำให้ภาพลักษณ์ทางการเมืองของหลายฝ่ายปั่นป่วนแบบตั้งหลักไม่ทันเลยทีเดียว มันทำให้สังคมยิ่งจับตาว่าตกลงเธอรู้เรื่องอะไร ใครเกี่ยวข้อง และมันหนักแค่ไหน
บางคนบอกว่าเธออาจพูดเพื่อกดดัน แต่บางคนก็เชื่อว่าเธอมีข้อมูลจริง เพราะตลอดหลายปีเธอใกล้ชิดกับคนในพื้นที่และหน่วยงานจำนวนมาก ทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เธอจะรู้ความเคลื่อนไหวภายใน ชนิดที่ถ้าหงายไพ่ขึ้นว่าจริง หลายคนต้องมีสะดุ้ง
ทั้งหมดนี้จึงทำให้เหตุการณ์ไม่ใช่แค่การเมืองภายใน แต่เป็นเรื่องที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศทั้งระบบ เพราะถ้าประเทศเสียสมดุลในช่วงเวลาที่ชายแดนร้อนแรง สิ่งที่ตามมาอาจหนักเกินกว่าที่คาดคิด
และเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะเจ๊เอ๋ยืนยันว่ายังมีอะไรอีกเยอะที่ยังไม่ได้พูด ถ้าฝ่ายการเมืองยังไม่ทำสิ่งที่ควรทำ เธอก็พร้อมจะพูดให้หมด เรื่องนี้จึงกลายเป็นไฟที่ไหม้ลามไปทุกวงการ และทุกคนก็รอดูว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มันคือภาพของประเทศที่กำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างความมั่นคงกับความวุ่นวาย และผู้คนก็กำลังเฝ้าฟังว่าเสียงต่อไปของเจ๊เอ๋จะนำพาไปสู่ความเปลี่ยนแปลง หรือความแตกหักครั้งใหญ่กันแน่
และทั้งหมดนี้คือเรื่องร้อนที่เราเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ เราสองคนขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ